ฟินไม่ไหวจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าสองซุปเปอร์สตาร์ของแอดนาได้มาอยู่ใต้ร่มเดียวกันแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่ไปร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันมานะคะ ที่งานเซลีนค่ะเมื่อปีที่แล้วนะคะ โอ้ โอปป้าโบกอมของเราค่ะ ก็มีข่าวออกมาชัวร์แล้วแน่นะคะ ว่านักแสดงพักโบกอมค่ะ เข้าร่วมนะคะ The Black Label เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการแถลงข่าวกับสื่อด้วยค่ะ เปิดเผยเลยนะคะ ทางค่ายซึ่งเป็นค่ายลูกของ วาย จี นี่เนาะบอกว่าพักโบกอมค่ะ ได้เข้าร่วมกับบริษัทของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็แถลงบอกว่าเราได้เซ็นสัญญาค่ะกับโบกอมเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จะมีผลงานรออยู่มากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็โบกอมเนี่ยเป็นที่สนใจจากแบบว่าประชาชนจำนวนมากทั้งในเกาแล้วก็สายอินเตอร์นะคะ ทางค่ายก็บอกว่ามีความสุขมากเลยที่จะได้ร่วมงานกับเขานะคะ แล้วก็จะเผยแพร่อิทธิพลตรงนี้แหละ ในความเป็นสื่อบันเทิงในความเป็นโบกอมในความอาตีในความโอปป้าแบบนี้ออกไปทั่วโลกทั่วโลกคืออะไรคะเออทั่วโลกตื่นเต้นอีกแล้วเก็บอารมณ์ไม่อยู่ตลอดออกไปทั่วโลกเลยนอกเหนือจากเกาหลีด้วยนะคะ แล้วก็มีเหตุผลบอกว่าแหมเพราะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยทรงเสน่ห์จริงๆ แล้วก็มีความสามารถหลากหลายด้วย ค่ายก็บอกว่าชูป้ายไฟรอนะคะ จ้าง food truck รอได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลงานของโบกอมเยอะ แล้วก็คนนี้คือจุดแข็งเยอะจริงๆ ก็จะใช้ประโยชน์นะคะจากความแบบเจ้าเสน่ห์จากความสามารถตรงนี้นะ แอดว่าไม่ใช่จุดแข็งแล้วนะคะ เห็นแล้วพวกเราก็อ่อนปวกเปียกมากเลยนะคะ ก็คือจุดแข็งของเขาคือจุดอ่อนของเรานั่นเองนะ <laughs> นะคะ ก็บอกเลยว่าเดี๋ยวจะใช้นะความสามารถของทางค่ายด้วย เออ ก็คือคนเบื้องหลังคน production เนี่ยแหละ ผลักดันนะคะ ให้โบกอมเนี่ยยิ่งเฉิดฉายค่ะทุกคน แล้วก็จะกลายเป็นศิลปินเป็นดาราเบอร์แรกของค่ายนะ ตื่นเต้นสุดอะไรสุดนะคะ ก็บอกว่าจะเป็นนักแสดงของค่ายก็จริงนะคะ แต่อาจจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของเพลงมากขึ้นด้วย เพราะอย่าลืมว่านี่เขาก็ค่ายเพลงโดยตรงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าโบกอมก็มีความสามารถด้านดนตรีด้วย แล้วก็จะปล่อยเพลงประกอบละครค่ะ Love in the Moonlight นะคะ อ้าวผิดค่ะ เอาใหม่ค่ะ ขออภัย Take one two three Love in the Moonlight นะคะ ที่ร่วมแสดงด้วยนะคะ เออ แล้วก็เรียกได้ว่ามีหลากหลายบทบาท ซึ่งพอพูดว่าแบบเดี๋ยวจะให้โบกอมทำงานเพลงแล้วแหมคิดดีไม่ได้เลย กำลังคิดว่าจับ feat กับน้องลิซสิคะ เออ พี่น้องคู่นี้เขาสร้างกระแสใน Twitter ร่วมกันมาแล้ว ทำแบบแบรนด์ดังตีแตกมาแล้วนะ รวมไปถึงที่ไปงานแฟชั่นระดับอินเตอร์นะ แอดว่านะ อุ๊ยตายแล้ว คือถ้าร่วมกันนี่คือจะดีจะฟินมากเลย เพราะว่าภาพลักษณ์ของทั้งคู่นี่คือชัดมากนะเวลานี้นะคะ แล้วก็หลายคนอยากให้ร่วมงานกันอีก เพราะว่ายังจำได้เลยซีนที่น้องลิศดึงพี่โบกอมเข้ามาถ่ายรูปด้วยกันอย่างนี้เนาะใครดูแลใครก่อนงงไปหมดนะคะ แล้วพี่โบกอมก็ไปยกเก้าองเก้าอี้มาตอนที่แบบไปปาร์ตี้หลังจากนั้น เรียกได้ว่าต่างคนต่างดูแลกันและกันดีมากนะคะ แล้วก็ฟินอะพูดได้คำเดียว ซึ่งพักโบกอมนี่ก็มีซีรีส์ในดวงใจที่แอดดูหลายเรื่องมากนะ แล้วเราก็รักน้องลิสอยู่แล้วนะคะ คิดว่าการได้มาอยู่แบบว่าใกล้ชิดภายใต้แบบค่ายเดียวกันแบบนี้ อยากเห็นผลงานร่วมกันจัดปังๆให้หน่อยนะ หรือว่าจริงๆเนี่ยจัดซีรีส์ให้สักเรื่องได้ไหมล่ะ เออ ไหนๆมีพักโบกอมแล้วเนี่ยไม่ปล่อยของนี่เสียดายแย่นะคะ แล้วหนูลิสของเราก็พร้อมจะ action มากๆเลยนะ ขอให้สั่งมาคือได้หมด และที่ต้องบอกว่าที่แอดยิ่งปลื้มคือตอนไปปารีสฝรั่งเศสจำได้หรือเปล่าว่ามีแฟนๆส่งจดหมายหาน้องลิสแต่ว่าน้องลิสอะขึ้นรถไปก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วพี่โบกอมมาจริงๆเดินไปแล้ว อุตส่าห์วกกลับมาเพื่อมารับจดหมายไป แล้วพอบอกว่าฝากให้ลิซ่าหรอก็แบบพยักหน้าแล้วก็รับฝาก บ้าบอมากดิฉันก็ดูซีรีส์อยู่อย่างนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าน่ารักมีน้ำใจแล้วก็เป็นพระเอกนอกจอจริงๆ และนี่ยังไม่รวมดวงตากลมโตใสแป้วของพี่โบกอมด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ร่วมงานกับลิซ่าจริงๆนะ เออแอดก็รอดูนะทุกคน ก็เรียกได้ว่าสร้างกระแสแล้วก็เรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์แบรนด์ร่วมกันมาแล้วนะ อันนี้ก็มาร่วมกันเออสร้างค่าย อันนี้ดูเป็นลูกเสือ เออ มาอยู่ค่ายเดียวกันนะคะ คิดว่าน่าจะได้แจมแจมได้แวะเวียนได้พูดคุยสนิทกันมากขึ้นด้วยโนอะไรประมาณนี้อ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวขอไปหุบยิ้มก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ